ก่อนอื่นเลยหากคุณอยากรับชมวิดีโอสุดเจ๋งแบบนี้เพิ่มเติม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์กันด้วยวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถกระบะขนาดเล็กที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมาก นั่นก็คือ Suzuki Jimny Mini Pickup รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถคันเล็กแต่เต็มไปด้วยเอกลักษณ์และความลุย มาดูกันว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้าง Suzuki Jimny Mini Pickup ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงดีไซน์ทรงเหลี่ยมอันเป็นเอกลักษณ์ของ Jimny เอาไว้พร้อมเพิ่มกระบะท้ายที่ใช้งานได้จริง กระจังหน้าทรงตั้งไฟหน้าทรงกลมระยะยื่นหน้าหลังสั้นและโป่งล้อที่ดูบึกบึนทำให้รถดูแข็งแกร่งในสไตล์ออฟโรดคลาสสิก แม้ตัวรถจะมีขนาดกระทัดรัดแต่การออกแบบก็ให้ความรู้สึกพร้อมลุยทั้งในเมืองและนอกเส้นทาง ด้านสมรรถนะคาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้า แรงม้าแรงบิดราว หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร เลือกได้ทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ พร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ AllGrip และเกียร์โหมดความเร็วต่ำช่วยให้ขับขี่บนเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ โครงสร้างแชสซีแบบแชสซีเฟรมและน้ำหนักตัวที่เบายังช่วยเสริมความคล่องตัวอีกด้วย ในเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน Jimny Mini Pickup ทำได้ดีเมื่อเทียบกับรถขับเคลื่อนสี่ล้อทั่วไป คาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้าถึงหกจุดห้า ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ทำให้เป็นตัวเลือกที่ประหยัดกว่าเมื่อเทียบกับกระบะขนาดใหญ่ สำหรับรุ่นย่อย Suzuki มีแนวโน้มจะนำเสนอหลายเกรดรุ่นเริ่มต้นจะเน้นความทนทานและสมรรถนะออฟโรด ส่วนรุ่นสูงจะเพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและเทคโนโลยีมากขึ้น ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นราว สองหมื่นหกพัน ดอลลาร์ และอาจสูงถึงประมาณ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ ในรุ่นท็อปขึ้นอยู่กับตลาดและออปชั่น ภายในห้องโดยสารเน้นความเรียบง่าย ใช้งานได้จริงและทันสมัยคาดว่าจะมีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัล วัสดุภายในถูกออกแบบให้ทนทานทำความสะอาดง่ายเหมาะกับการใช้งานทั้งสายลุยและงานบรรทุก พร้อมระบบความปลอดภัยพื้นฐานเช่นถุงลมนิรภัย เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัวและระบบป้องกันการลื่นไถล สรุปแล้ว Suzuki Jimny Mini Pickup ปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นรถที่โดดเด่นและแตกต่าง ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแทนที่กระบะขนาดใหญ่ แต่เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการรถอเนกประสงค์ขนาดเล็ก ประหยัดน้ำมันขับสนุกและมีสมรรถนะออฟโรดที่แท้จริงด้วยบุคลิกเฉพาะตัวของจิมนี่รถคันนี้อาจกลายเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับสายผจญภัย คนเมืองและผู้ประกอบการรายย่อย ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและแชร์เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์และข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆในครั้งต่อไป